ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับพบกับออสเช่นเดิมนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาศึกษานะครับ มาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับของงานคัดหรืองานตัดในเครื่องของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบมอสนะครับ ความหมายของออสก็คือด้านหลังเราตัดเด็กเหลือลักษณะของการโค้งมนหรือกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของบ๊อบส่วนด้านหน้า เรามีการไล่โค้งลักษณะของโหนกคางนะครับ หรือลักษณะของมนออกมา หรือเป็นการไดรลักษณะของทรงมอส อันนี้จึงเป็นที่มาหรือที่ไปนะครับในงานคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทรงบ๊อบมอสนะครับครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เก็บความรู้นะครับเทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงบ๊อบมอสมาเผยแพร่นะครับ มาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้ฟรี อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในลักษณะของทรงที่ออสไล่หรือเก็บในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของการโค้งมนปลายลายแชร์แนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เราดึงต่ำกว่าระดับคางกรอบลายแชร์แนวหรือลักษณะของหลังหูที่เราดึงโค้งมนหรือมารองรับหรือเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านข้างกรอบลายแชร์แนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือเก็บลักษณะของปลายผมปลายลายแชร์แนวที่เราหวีหรือการไล่เก็บลักษณะกรอบของทรงกรอบลายแชร์แนวในโซนของซีกด้านหลังปลายลายแชร์แนวในโซนของซีกด้านล่างที่เราดึงหรือการโค้งมนลักษณะของโซนในซีกของด้านหลัง อันนี้ก็คือแนวทางหรือความรู้นะครับ ส่วนการเก็บหรือขนาดของการไล่หรือเก็บลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวที่เราโค้งหรือการตัดหรือลักษณะของกึ่งลักษณะของตัวยูกรอบลายชายแนวที่เราวางกรอบหรือการดึงหรือการเก็บลักษณะของขอบผมปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนที่เราแบ่งหรือการหวีลักษณะของงานเชื่อมต่อส่วนปลายลายชายแนวที่เรามีการยกหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือศีรษะหรือโครงสร้างหรือปลายลายชายแนวก็ออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวานนะครับ การทำงานในรูปแบบของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบมอสหรือเป็นบ๊อบมอสฟรีสไตล์ตรงนี้เราต้องการลดน้ำหนักหรือการลดหลั่นลักษณะของเส้นผม ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เรามีการดึงหรือการ layer หรือการโค้งมนในโซนของซีกด้านหน้ากรอบลาย ส่วนการไล่ในโซนของซีกด้านข้าง ที่เรามีการ layer หรือการดิวหรือการเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายแชร์แนวจะเห็นนะครับ โครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกหลังกรอบลายแชร์แนวที่เราดึงหรือการตั้งฉาก หรือการโค้งมนลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ปลายลายแชร์แนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของปลายผม กรอบลายแชร์แนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราเก็บหรือการไล่ลักษณะของโหนกหลัง ขอบลายแชร์แนวที่เราดึงหรือการโค้งมนมาเชื่อมต่อในรูปมงกุฎรูป heart อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนเสร็จแล้วนะครับออสมาเช็คหรือเก็บลักษณะของปลายผม ปลายลายแชร์แนวที่เราหวีหรือการดึงหรือเช็คลักษณะของปลายผม เราดูนะครับว่าสองข้างมีความสั้นยาวนะครับ หรือหนาบางเท่ากันไหม อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่หรือแชร์นะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนะครับ ศึกษาพัฒนาหรือเรียนรู้กันได้ฟรี อย่าลืมนะครับ TikTok เพียงกันแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง TikTok เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday การทำงานในลักษณะของการ layer หรือการดึงหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านบน อย่าลืมนะครับตัว center ที่เราวางกึ่งกลางของศีรษะ จบงานเรามีการดึงหรือการตั้งฉากหรือการวางลายวางแนว หรือลักษณะของงานเชื่อมต่อ อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน หรือแนวทางของงาน cut หรือการลดน้ำหนักของเส้นผม ปลายลายแชร์แนวก็จะได้ผิวหรือลักษณะของความหวาน ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานในสายงานของงาน cut หรืองานตัดในแนวของนะครับบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทรีฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์ให้เพื่อนให้น้องหลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่า อี พี ความหมายก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบ